โอ้โห แม่นี่เลยค่ะ
คุ้มจุกแล้วก็ประหยัด
มาก สวัสดีค่ะชาวชีวิตติดรีวิวทุกคนนะคะ วันนี้ยอดธิดาพาชิมกลับมาแล้วค่ะ กลับมาวันนี้บอกเลยว่ากลับมาแบบยิ่งใหญ่ปังอลังการแน่นอนค่ะเพราะเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ กับร้านสเต็กลุงหยิกฝันเป็นจริงมากแม่กับการกินสเต็กลุงหยิกที่กรุงเทพมหานครเพราะว่าต้นตำรับเนี่ยเขาอยู่ที่นู่นบางแสนชลบุรีเลยค่ะ แต่วันนี้คนกรุงเทพมีเฮแล้วจ้าใครที่อยากรู้ว่าร้านนี้ทำไมถึงโด่งดังขึ้นชื่อวันนี้เดี๋ยวรู้กันแน่นอน สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมนักวินชีสังวรนะครับ หรือจะเรียกกิ่งก็ได้ครับ
ความเป็นมาเป็นไปยังไงยอดเคยไปกินที่บางแสนแล้วอันนี้เป็นสาขาลูกหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นแฟรนไชส์ครับผม
แล้วมาทำแล้วแบบปังไหม
ดีมากครับ
ที่อยากรู้จุดเด่นของร้านนี้
คุ้มจุกแล้วก็ประหยัด
แล้วผลตอบรับที่มาเปิดเป็นยังไงมั่ง
ส่วนมากจะทานได้หมดแล้วก็ขอส่งกลับบ้านได้
เมนูเด็ดที่แบบมาแล้วจะต้องสั่งเลยคืออะไรคะ
คือสเต็กถาดลุงหยิกซุปเปอร์จัมโบ้ครับผม ในถาดนี้จะมีเมนูทั้งหมดสิบอย่าง
โอ้ my god แม่หนึ่งถาดมีสิบอย่างจัดมาเลยค่ะสเต็กถาดซุปเปอร์จัมโบ้
ครับผม ได้ครับ
โอ้โห แม่นี่เลยค่ะสเต็กถาดซุปเปอร์จัมโบ้ของร้านสเต็กลุงหยิกนะคะถาดนี้นะคะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดฟังดีๆสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันเวอร์มันยั่วมันอลังการมากเห็นใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรกันบ้างก่อนเนาะในถาดนะคะ onion ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โลดมีสลัดเป็นฟรายชีสเยิ้มเธอค่ะมีอาหารขนาดนี้แล้วมีสเต็กน่าทานน่าทานเลิศๆแบบนี้แล้วเราจะขาดหนึ่งสิ่งไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือเป๊ปซี่นั่นเองค่ะนี่เลยวันนี้จะทานเป็นเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนะคะ อย่ารอช้าค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนี้ก่อนนะคะเป็นสเต็กไก่ spicy นะคะอุ๊ยเนื้อนุ่มมากเธอแค่แบบฉันอย่างเงี้ย <laughs> ขาดเลย ทานไก่ฉ่ำๆนุ่มๆแบบนี้ คู่แบบนี้เลยค่ะ ทาน มา สามเก้าเก้าแต่ของเขาดีอ่ะ สเต็กปลาค่ะสเต็กปลานะคะใหญ่มากแม่ใหญ่มาก อืม นี่อย่างนะกรอบไหม อร่อยอ่ะ สิ่งที่รอคอยและเห็นตั้งแต่แว็บแรกก็คืออะไรคะเบอร์เกอร์ดำหมูบดค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ mission กับตัวเอง งับเบอร์เกอร์แบบหมดแบบทีเดียวในคำเดียวนะคะ ว่ามันจะได้ไหมแบบอ้าให้สุด อืม อืม อิ่มแล้วอะอิ่มมาก เธอคือฉันกินจนกินจนฟ้ามืดอะก็ยังไม่หมดถาดเลยค่ะ อย่างที่เขาบอกเนาะว่าต้องกินแบบสี่ห้าคนจริง ๆ มันถึงจะหมด อิ่มหนำสำราญกันไปมากสาแก่ใจกันไหมคะ เยอะขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าอะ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 ดื่มเป๊ปซี่ซะหน่อย เพื่อแบบความแบบคล่องคอเนาะ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับเลยนะคะ ถ้าอยากกินสเต็กให้อร่อยที่สุดเนี่ยก็จะต้องมีนี่เลยค่ะเป๊ปซี่ค่ะ เติมเต็มความอร่อยให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นเติมเต็มความซ่าความแซ่บเพิ่มอรรถรสให้กับอาหารให้มันมากขึ้นไปอีกค่ะ ก่อนจากกันไปก็คือขอฝากร้านไว้เลยนะคะ กับร้านสเต็กลุงหยิกสาขาสะพานใหม่นะจ๊ะ รายการด้วยนะคะ กับรายการยธิดาพาชิมนะคะติดตามไปที่แฟนเพจชีวิตติดรีวิวนะคะ Twitter Facebook Instagram YouTube อี พี หน้านะคะ จะพาไปกินอะไรแซ่บซ่าอลังการแค่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย